อาจารย์ไพศาลเผยเหตุผล 1 ใน 7 ไม่อโหสิกรรมให้วินัยไกรบุตรถึงทางตันจริงหรือไม่ จากกรณีที่หนุ่มคงกระพันได้เผยถึงความคืบหน้าเมฆวินัยไกรบุตรกับการขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติทั้ง 7 คน เพื่อหวังช่วยเป็นทางหนึ่งในการรักษาอาการป่วยทุกข์ทรมานเกือบ 5 ปี ที่ยังรักษาไม่หายว่า หลังจากพี่เมฆอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 6 เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ได้ออกตามหาเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 พบว่าเป็นคนอิสลาม เราออกตามหาจนพบ แต่ท่านไม่อนุญาตให้ทำการอโหสิกรรมด้วยเหตุผลบางอย่าง ก็เคารพการตัดสินใจของทุกท่าน ก่อนหน้านี้หนุ่มคงกระพันเคยถามอาจารย์ไพศาลแสนชัยผู้นิมิตบุพกรรมเมฆวินัยว่า ถ้ามีคนที่ไม่อโหสิกรรมต้องทำอย่างไร อาจารย์ไพศาลตอบว่าให้มาบอกอาจารย์ ผมมีทางออกให้หมด มีทางแก้ให้ใกล้เคียงกันที่สุด ล่าสุดเมฆวินัยก็ได้ออกมาเปิดใจตอนหนึ่งว่า ใครจะว่าอะไร คนสองศาสนา คนหลายศาสนา คนไม่มีศาสนาไม่เป็นไร ผมอโหสิกรรมให้ ทางผมตัน ผมมาสุดทางแล้ว ไม่กลัว ผมจะไม่หยุด จะไปให้ถึงที่สุด